สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานบอลลูนที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ มันปล่อยมาเรื่อยๆ แล้วคุณผู้ชมดูสิ นี่นี่นี่ก็นี่อัน มันเหมือนกับไข่ที่กำลังจะฟักเลยเนาะ ตอนนี้เขากำลังเติม
Ballon, parapente, on ne sait plus où regarder.
ลมให้กับ ลูกวัวอยู่ นะฮะเป็น
On va voir, euh, on va trouver un sponsor pour les, pour masser le
วัว อันนี้คือหางโน่นคือเขาน้องเขา ตอนนี้หางน้องกำลังยกนะฮะ โอ้โหโอ้โหน้องกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ
Donc l'autre forme spéciale avec la mini bobette, hein,
โอ้เขาใส่ แบบ ปล่อยไฟแรงมาก เลยอะ
Normalement, on va voir ça tout à l'heure. Il va y avoir un ballon géant et le mini ballon à côté.
แล้วทำ ยังไงมันถึงไม่ไหม้บอลลูน
Allez, ça swing, ça avance. On a du retard. On verra si le show aérien sera maintenu à treize heures trente.
บอลลูนไม่ไหม้ เลยอ่ะ
On verra ça un peu plus tard. Voici Ella avec le mini baby hall.
โอ้ โห
Courage Ella. Hein. Grosse Arbeit. <laughs>
โอ้
Pour la lait. Ah, d'accord. Pour le lait, quatre, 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 quatre.
เออพ้นเลย
Ouais, ouais, quatre fois parfait, voilà. Et
น้องเคี้ยวเอื้องใหญ่เลยอ่ะเอ้ยแล้วน้องมีนมด้วย เดี๋ยวนะ น้องใส่ตุ้มหูด้วยเหรอน้อง
C'est dingue.
เอ้ยน่ารักเกินไปละลูก
Par une ficelle.
แล้วก็เออวัวปะ
T'as pas décollé, il a dit.
ปะปะ
Elle reste au sol.
เออโทรุเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่เป็นโบสถ์นะฮะ ขึ้นมานิดนึงของภูเขาน่าจะเป็นชาโต้เด็กนะฮะ แล้วตรงนี้คือมีบอลลูนขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ